สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะวันนี้เจ๊ตุ่มก็มาตัดหญ้านะคะพี่น้องได้แล้วห้าแบก ตัดหญ้าได้แล้วห้าแบกนะคะ บรรยากาศทุ่งนา ทุ่งนาข้าวเขียวขจีข้าวสวยงาม ข้าวสวยงามเลยนะคะ ข้าวเขียวขจีข้าวสวยงามพามาตัดหญ้าค่ะ ขอบคุณนะคะวันนี้พามาชมทุ่งนาทุ่งข้าวเขียวขจีมาตัดหญ้าค่ะ ลมพัด ลมพัดวอยวอยวีวีแล้วพี่น้อง ท้องฟ้าก็สวยนะวันนี้ ท้องฟ้าปลอดโปร่งโอ้ยอย่าตกเด้อพี่น้องตกทุกวันทุกวันไม่ให้ตกหรอก ข้าวเราไอ้ที่มันเล็กอยู่ก็มี ข้าวน้ำท่วม ชมบรรยากาศ เอายานี่เจ้าบ่เอา ยานี่เจ้าบ่เอา ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ ทักทายสบายดีกันนะคะ ตัดหญ้าค่ะนี่ตัดที่คันนา ตัดหญ้าคันนาหญ้างาม ตัดหญ้างามที่คันนา ลมก็เย็นสบายดีนะคะ ท้องฟ้าก็สวย ลมก็เย็นสบายนะคะ ให้หญ้ามา เก็บหญ้าก่อนค่ะ เก็บหญ้าไม่หมด เก็บหญ้าไปให้วัว นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ ท้องฟ้าก็สวยนะวันนี้ ผีเสื้อสวยจัง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ พาชมบรรยากาศทุ่งนาค่ะวันนี้ ขอบคุณนะคะ ทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ